อ่า
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ผมนายกสิเดชกัญญาสายนะครับ ประธานศูนย์เครือข่ายศพกตำบลโคกสว่างนะครับ อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็คือได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอสำโรง แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นศูนย์ ศพกเครือข่ายประจำตำบลโคกสว่างครับผม
ครับขออนุญาตถามคุณกสิเดชกัญญาสายนะครับในฐานะประธานศูนย์นะครับศพกเครือข่ายตำบลโคกสว่างนะครับ ขออนุญาตถามเกี่ยวกับกิจกรรมเนาะนะครับที่ดำเนินงานในในศพกตัวนี้ครับมีมีอย่างนี้ครับผมคร่าวๆกันเลยนะครับผมเพื่อท่านผู้ชมผู้ชมแล้วเพิ่นอ่าเพิ่นอยากหูเนาะรายละเอียดครับผมเชิญครับผม
ครับผม ครับผม ครับกิจกรรมสำหรับกิจกรรมนี้นี่ก็มี หลากหลายอย่างนะครับก็ก็จะมีปศุสัตว์นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อ ไม้ผลนะครับจะมีไม้ผลไม้ผลนะครับ แล้วก็มีไอ้ปลูกข้าวนะครับ แล้วก็มีปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับในส่วนของกิจกรรมในศูนย์นี่นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถึงเขาจะปลูกเอ ปีนึงก็ประมาณสองรอบต่อปีนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องครับไปเบิ้งข้างในนะครับว่าข้างในกิจกรรมมันก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับ ในศูนย์ศูนย์สพกแห่งนี้นะครับ
พร้อมจะพาท่านผู้ชมไปชมยังครับผม
พร้อมแล้วครับอาเชิญข้างในเลยครับ
อ่าครับผมเชิญเลยครับผมอ่าท่านผู้ชมตามมานะครับผม
อาเชิญ
คุณกสิเดชครับผม
ครับผม
ครับอ่าขออนุญาตนะครับผมในในสองทางทางเขานะครับ
ใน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 ส่วนของฝั่งห้างสองขอบข้างห้างเขาไปในสวนนี่ฝั่งนี้เขาจะปลูกไม้ผลนะครับเป็นไม้ที่กินได้นะครับ มันเป็นพวกต้น ต้นพร้าวนะครับหรือว่าบักม่วงนะครับ ในในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นพวกยางหน้าเป็นพวกไม้ซักนะครับ ตอนแรกเขาก็ปลูกแซมไปแล้วต้นกล้วยนะครับตอนนี้ต้นไม้ผลนี่หรือว่า ไม้ยืนต้นนี่มันเริ่มใหญ่แล้ว ก็ตอนนี้ต้นกล้วยก็เอาลงนะครับเนาะก็จะเป็นไม้ผลนะครับของหางห้างก็จะเป็นแนวเข้าไปนะครับ
ท่านผู้ชมตามมานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่เป็นภูเขาอินทรีย์ป่ะครับผมนี่
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับผมครับ
ปลูกเขาอินทรีย์ครับ เพราะเขากับว่าได้บ่มียาฆ่าหญ้านะครับบ่มี
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
ครับตัวนี้ก็ในส่วนของ ผลไม้นะครับ ที่เราเริ่มได้ผลผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้คือพร้าวนะครับพร้าวน้ำหอมอันเปียนะครับ
ปลูกได้จักปีแล้วครับผมนี่
กับตัวนี้ ตัวนี้ได้สี่ปีแล้วครับ
อ่าครับผม
สามสี่ปีครับเขาปีสี่แล้ว
ครับผมครับอันนี้
ครับเป็นปีที่สาม
ท่านอยู่ท่านกินนะครับผมครับผมท่านอยู่ท่านกินนะครับบริษัทเวลาอยู่นะครับผม
ใช่ครับ ท่านอยู่ท่าน ครับสามปีก็ให้เริ่มให้ผลผลิตนะครับ
อ่าครับผมครับ
ในส่วนของมะพร้าวนะครับ
ครับท่านผู้ชมไปอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นพุทราพันธุ์หยังครับนี่
พุทราจัมโบ้ครับท่านเออจัมโบ้ครับ
โอ้จัมโบ้ ครับผม จัมโบ้แบบนุ่มสดเลยเนาะ
ครับก็จะนมสด
ครับผม
ครับในส่วนนี้ก็คือเป็นแปลงไม้ผลนะครับ อ่าหรือว่าฝรั่งกิมจูนะครับไหลเมล็ดนะครับ รสชาติหวานกรอบเพราะว่าปลูกจะบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ปลูกตอนนี้ก็ปลูกไว้ผลผลิตก็ เริ่มออกหลายแล้วครับ ครับในส่วนนี้ก็เราจะก็จะปลูกกล้วยนะครับแซมไปในแปลงของเป็นแปลงของผลไม้นะครับนอกจากจะมีฝรั่งแล้วนะครับมีบักซิดากิมจูแล้ว ก็มีกล้วยนะครับ หรือว่ามีมะพร้าวนะครับปลูกผสมผสานไปในแปลงนะครับเพื่อจะได้หลากหลายนะครับเวลาเฮาให้ปุ๋ยนี่ มันก็จะกินปุ๋ยน้ำกันนะครับนี่ก็คือเป็นเทคนิคในการปลูกกล้วยไม้ของเฮานะครับ
ตัวนี้ปกติปลานี่นี่บ่ครับเดี๋ยวปล่อยปลาบ่ครับนี่
บ่อยครับบ่อย
เป็นปลาประเภทไหนครับปลา
เป็นปลาร่วมเลยครับ
ปลาร่วม
ครับ เป็นปลาหลากหลายชนิดนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ หลักๆก็น่าจะเป็นปลานิ่น ตะเพียนนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีปลาหน้าปลาบ้านนะครับเขามาอาศัยอยู่เพราะว่า
ครับ
ออกลูกอยู่นี่นะครับพอเห็นออกลูกหลายครับ
ครับครับ ครับผมครับ ส่วนใหญ่เลี้ยงไปกินเองหรือว่าไปไป
เรียกเรียกไว้คิดเองครับอ่าส่วนครับเพราะว่า
ครับผมครับ มาเชื่อพี่พี่น้องมาเยี่ยมมันครับผมครับ
ครับบางทีครับเวลาเขามาให้มาหน้านะครับมาสวน
ครับผมครับ ครับ ครับผม
ก็ได้ซึกยินครับ
ครับผมครับ เป็นรถไล่ใจเนาะครับ
แม่นครับ ถือว่าเป็นเหตุกรรมคำนวณนะครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับ อันนี้ในส่วนของกิจกรรมปศุสัตว์นะครับ ก็คือเป็นเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวพื้นบ้านนะครับ เออตัวนี้ก็เขาจะมีงัวอยู่สิบกว่าตัวนะครับตอนนี้นะครับถึงว่างัวสีราคาถือเขาก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เพื่อราคางัวขยับขึ้นนะครับข้างล่างก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับเพื่อสะดวกในการเลี้ยงงัวนะครับ สมมือนี้เลี้ยงงัวถ้าบ่มีแปลงหญ้าก็ค่อนข้างสิลำบากนะครับพี่น้อง คือ ในในการเฮ็ดปศุสัตว์นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารของงัวนะครับนี่ก็จะเป็นโรงเก็บ ฟางนะครับ เอ่อโรงเก็บฟางซึ่งจะเอาไว้ให้งัวกินในนานี่แหละครับ ถือว่า ก็ลดต้นทุนนะครับเพราะว่าเฮาค่อนข้างจะหาหญ้ายากนะครับ
ครับผม
ในฤดูฝนนี่นะครับ
ครับ ไปพาท่านผู้ชมไปครับคุณเสด็จครับผม
ครับ เดี๋ยวพาชมเข้าไปในสวน
ครับผมป่ะ
ครับผม
ครับขออนุญาตในช่วงสุดท้ายนะคุณกฤษเดชเนาะ
ในส่วนของฝรั่งกิมจู
อยากจะให้คุณกฤษเดชฝากข้อคิดไปเนาะ
ครับผม
ระหว่างก่อนที่เฮาอ่าก่อนที่เฮาเขาที่เขามาสู่ของสพกนะครับ
อืม
ก่อนและหลังเนี่ยก่อนและหลังว่าหลังจากก่อนที่เขาเข้ามานี่กับหลังจากที่เขาเข้ามาแล้ว มันมีความแตกต่างหรือว่ามีมันมีข้อดีจังไงเข้ามาสพกเนาะมันช่วยให้คุณภาพชีวิตในครอบครัวเฮา
ครับผม
หรือว่าคนหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือ อ่าประชาชนรอบข้างเนาะ
ครับ
อ่ามันดีตรงไหนเนี่ยขออนุญาตให้ฝากข้อคิดไปเพื่อท่านผู้ชมผู้ชมแล้วเพิ่นอยากไปนี่นะครับผม
ครับผม ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไอ้ผู้สนับสนุนนะครับก็คือ สำนักงานเกษตรอำเภอสำโรงนะครับและก็สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่เพิ่นได้เข้ามา สนับสนุนให้อยู่นี่เป็นศูนย์สพกเครือข่ายของตำบลโคกสว่างนะครับ ก็คืออยู่นี่แต่ก่อนจะบ่มีหยังเลยนะครับจะเป็นทุ่งนาโล่งๆนะครับ แล้วซุมื้อนี้นะครับมี มีหลากหลายนะครับ มีอยู่มีกินนะครับ ก็มีของฝากนะครับซุมื้อนี้ถ้าเหลือเฮาก็ขายได้นะครับหรือเป็นความหลากหลายทางชีวภาพก็ว่าได้นะครับมีสัตว์มีหยังเข้ามาอยู่ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับก็อยากตอนนี้ชุมชนมันก็ให้ความสนใจนะครับเพิ่นก็ เข้ามาเบิ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วซุมื้อนี้การจะสร้างธรรมชาติขึ้นมานี่ก็ยากนะครับ ซุมื้อนี้เฮาเลยได้ได้เฮ็ดขึ้นมานะครับเพราะว่าซุมื้อคนมีได้ตัดต้นไม้ทิ้มนะครับแต่ว่าจะบ่มีแหล่งแหล่งอาหารบ่มีแหล่งอิหยังให้สัตว์ได้อาศัยนะครับก็จะฝากนะครับได้ทุกท่านนะครับเอ่อให้หันเข้ามาเฮ็ดนะครับในส่วนของ เอ่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ครับในเรื่องของความพอเพียงนะครับบ่เฮาบ่ต้องไปเน้นในเชิงของธุรกิจนะครับให้เน้นในในเรื่องของความพอเพียงให้หลักๆก็คือให้เฮามีอยู่มีกินนะครับมีอยู่มีกินนะครับปันพีนะครับเอ่อเฮาได้แบ่งปันให้กับชุมชนนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะครับไอ้คำว่าเกษตรกรท่านต่อต่อไปนะครับที่ที่อยากเขามาเฮ็ดนะครับอยากมาในในการส่วนของไอ้สพกนี่นะครับ กับก็ขอฝากไว้นะครับท่านพี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากเขามาชมสวนหรืออยากเขามาเบิ่งได้ได้นะครับก็เขามาได้นะครับพิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านนาดีนะครับหมู่ที่หกตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับเพื่อเพิ่นอ่าอยากสอบถามเป็นพิเศษครับผม
ศูนย์หมายเลขสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับหกเก้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งครับ
ครับขอบคุณอ่าคุณกสิเดชกัญญาสายนะครับประธานศูนย์สพกเครือข่ายตำบลโคกสว่างนะครับ นะครับถ้ามีปัญหาตรงใดที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรติดต่อเพิ่นได้นะครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นแจ้งไว้นะครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห